วัดพระธาตุพนมวรวิหาร เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรวิหาร ปัจจุบันมีพระเทพวรมุนีเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549 จนถึงปัจจุบัน ประดิษฐานณริมฝั่งแม่น้ำโขง ถนนชยางกูล บ้านธาตุพนม ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีลักษณะเป็นเจดีย์รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ก่อด้วยอิฐกว้างด้านละ 12.33 เมตร สูง 53.6 เมตร มีกำแพงล้อมรอบองค์พระธาตุ4ชั้น องค์พระธาตุตั้งอยู่บนภูกำพร้า หรือเนินดินสูงจากพื้นธรรมดาประมาณ 3 เมตร ภายในบริเวณมีบึงขนาดใหญ่เรียกว่าบึงธาตุพนม ในวันเพ็ญเดือน 3 ถึงแรม1ค่ำเดือน 3 ของทุกปี จะมีงานประจำปีเพื่อเป็นการนมัสการพระธาตุพนม ด้านประวัติความเป็นมาตามตำนานพระธาตุพนม ในอุรังคนิทานกล่าวว่า สมัยหนึ่งในปัจฉิมโพธิกาล พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระอานนท์ได้เสด็จมาทางทิศตะวันออกโดยทางอากาศ ได้มาลงที่ดอนกอนเนา แล้วเสด็จไปหนองคันแทเสื้อน้ำหรือเวียงจันทร์ ได้พยากรณ์ไว้ว่า ในอนาคตจะเกิดบ้านเมืองใหญ่เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธศาสนา จากนั้นได้เสด็จไปตามลำดับ ได้ทรงประทานรอยพระพุทธบาทไว้ที่โพฉัน พระบาทโพฉัน อยู่ตรงข้ามอำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย แล้วเสด็จมาที่พระบาทเวินปลา ซึ่งอยู่เหนือเมืองนครพนมปัจจุบัน ได้ทรงพยากรณ์ที่ตั้งเมืองมุขนคร หรือนครพนม และได้ประทับพักแรมที่ภูกำพร้า1 คืน วันรุ่งขึ้น เสด็จข้ามแม่น้ำโขงไปบิณฑบาตที่เมืองศรีโคตบูรณ์ พักอยู่ที่ร่มไม้รังต้นหนึ่ง ตรงนั้นเรียกว่า พระธาตุอิงคัง เมืองสุวรรณเขต แล้วกลับมาทำภัตกิจหรือฉันภัตตาหารที่ภูกำพร้าโดยทางอากาศ พญาอินทร์ได้เสด็จมาเฝ้าและทูลถามพระพุทธองค์ถึงเหตุที่มาประทับที่ภูกำพร้า พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าเป็นประเพณีของพระพุทธเจ้าทั้งสามพระองค์ในภัทรกัปที่นิพพานไปแล้ว บรรดาสาวกจะนำพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ที่ภูกำพร้า พระพุทธองค์เมื่อนิพพานแล้ว พระมหากัสสปะผู้เป็นสาวกก็จะนำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ณที่นี้เช่นกัน จากนั้นพระพุทธองค์ก็ได้ทรงปรารภถึงเมืองศรีโคตบูรณ์และมรุขนคร แล้วเสด็จไปหนองหานหลวง ได้ทรงเทศนาโปรดพระยาสุวรรณพิงคระ และพระเทวี ประทานรอยพระพุทธบาทไว้ณที่นั่น แล้วเสด็จกลับพระเชตวัน หลังจากนั้นก็เสด็จปรินิพพานที่เมืองกุสินารา เมื่อพระพุทธองค์เสด็จปรินิพพานแล้ว มัลลกษัตริย์ทั้งหลายได้ถวายพระเพลิงพระสรีระแต่ไม่สำเร็จจนเมื่อพระมหากัสสปะมาถึงได้อธิษฐานว่าพระพุทธองค์ใดที่จะอัญเชิญไปประดิษฐานที่ภูกำพร้า ขอพระธาตุองค์นั้นเสด็จมาอยู่บนฝ่ามือ ดังนี้แล้ว พระอุรังคธาตุก็เสด็จมาอยู่บนฝ่ามือขวาของพระมหากัสสปะขณะนั้น ไฟธาตุก็ลุกขึ้นโชติช่วงเผาสรีระได้เองเป็นอัศจรรย์ เมื่อถวายพระเพลิงและแจกพระบรมสารีริกธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์500 องค์ ก็ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุมาทางอากาศ แล้วมาลงที่ดอนแท่นภูเพกในปัจจุบัน จากนั้นได้บิณฑบาตที่เมืองหนองหานหลวง เพื่อบอกกล่าวแก่พญาสุวรรณพิงคระ ตำนานตอนนี้ตรงกับตำนานพระธาตุเชิงชุม และพระธาตุนารายณ์แจงแวง ซึ่งมีรายละเอียดอยู่แล้ว เมื่อพญาทั้งห้าซึ่งอยู่ณเมืองต่างๆ อันได้แก่พญานันทเสนแห่งเมืองศรีโคตบูรณ์พญาจุลมณี พรหมทัตพระยาอินทปัตถนคร พระยาคำแดง แห่งเมืองหนองหานน้อย และพญาสุวรรณพิงคระ แห่งเมืองหนองหานหลวง ได้พากันปั้นดินดิบก่อแล้วเผาไฟตามคำแนะนำของพระมหากัสสปะ แบบพิมพ์ดินกว้างยาวเท่ากับฝ่ามือพระมหากัสสปะ ครั้นปั้นดินเสร็จแล้วก็พากันขุดหลุมกว้าง2 วา ลึก2 ศอก เท่ากันทั้งสี่ด้าน เมื่อก่อดินขึ้นเป็นรูปเตาสี่เหลี่ยมสูง1 วา โดยพญาทั้งสี่แล้วพญาสุวรรณพิงคระก็ได้ก่อส่วนบนโดยรวมยอดเข้าเป็นรูปฝาปารมีสูง1 วา รวมความสูงทั้งสิ้น2 วา แล้วทำประตูเตาไฟทั้งสี่ด้าน เอาไม้จวงจันทร์กฤษณาและลำพักคันธรสชมพู นิโคต และไม้รัง มาเป็นพื้นทำการเผาอยู่3 วัน 3 คืน เมื่อสุกแล้วจึงเอาดินมาคอยกลางโคก มาถมหลุม เมื่อสร้างอุโมงค์ดังกล่าวเสร็จแล้วพญาทั้งห้าก็ได้บริจาคของมีค่าบรรจุไว้ในอุโมงค์เป็นพุทธบูชา จากนั้นพระมหากัสสปะก็ได้อัญเชิญพระอุรังคธาตุเข้าบรรจุภายในที่อันสมควร แล้วให้ปิดประตูอุโมงค์ไว้ทั้งสี่ด้าน โดยสร้างประตูด้วยไม้ประดู่ใส่ดานปิดไว้ทั้งสี่ด้าน แล้วให้คนไปนำเอาเสาศิลาจากเมืองกุสินารา1 ต้น มาฝังไว้ที่มุมเหนือตะวันออก แปลงรูปอัศมุขี ยักษินีหน้าเป็นม้า ไว้โคนต้น เพื่อเป็นหลักชัยมงคลแก่บ้านเมืองในชมพูทวีปนำเอาเสาศิลามาจากเมืองพาราณสี1 ต้น ฝังไว้มุมใต้ตะวันออกแปลงรูปอัศมุขีไว้โคนต้น เพื่อหมายมงคลแก่โลกนำเอาเสาศิลาจากเมืองตักกศิลาหนึ่งต้นฝังไว้มุมเหนือตะวันตก พญาสุวรรณพิงคระได้สร้างรูปม้าอาชาในไว้ตัวหนึ่งหันหน้าไปทางทิศเหนือเพื่อแสดงว่าพระบรมธาตุเสด็จออกมาทิศทางนั้นและพระพุทธศาสนาจักเจริญรุ่งเรืองจากเมืองเจือมาใต้ พระมหากัสสปะให้สร้างม้าพลาหกไว้ตัวหนึ่งคู่กันหันหน้าไปทางทิศเหนือเพื่อเป็นปริศนาว่าพระยาศรีโคตบูรณ์จักได้สถาปนาพระอุรังคธาตุไว้ตราบเท่า 5,000 พระวัสสาเกิดทางใต้และขึ้นไปทางเหนือเสาอินทขิลศาลทั้งสี่ต้นยังปรากฏอยู่สองต้นทางทิศตะวันออกส่วนอีกสองต้นได้ก่อหอระฆังหุ้มไว้ส่วนม้าศิลาทั้งสองตัวก็ยังปรากฏอยู่จนถึงปัจจุบันพระธาตุพนมได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์มาตามลำดับการบูรณะครั้งแรกและครั้งที่สองไม่ได้บันทึกปีที่บูรณะไว้การบูรณะครั้งที่3เมื่อปีพ.ศ. 2157 และปีพ.ศ. 2223 ถึงปีพ.ศ. 2225 และเป็นรูปแบบที่นิยมในอีสานปีพ.ศ. 2233 พระครูโพลเสม็ดหรือยาคูขี้หอม ปฏิสังขรณ์พระธาตุให้สูงขึ้นปีพ.ศ. 2483 รัฐบาลได้บูรณะให้สูงขึ้น ปีพ.ศ. 2518 องค์พระธาตุพนมชำรุดทรุดลงทางราชการได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นใหม่ให้คงสภาพเดิม ปีพ.ศ. 2522 การบูรณะโดยภาครัฐและเอกชน เมื่อปีพ.ศ. 2485 วัดพระธาตุพนมได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรวิหาร ในวันที่ 11 สิงหาคม พ.ศ. 2518 เวลา 19:38 น.ด้วยเหตุที่มีฝนตกพายุพัดแรงติดต่อมาหลายวันและความเก่าแก่ขององค์พระธาตุพนม จึงได้ล้มทลายลงทั้งองค์ประชาชนทั้งประเทศได้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์และรัฐบาลได้ก่อสร้างองค์พระธาตุขึ้นใหม่ตามแบบเดิมการก่อสร้างนี้เสร็จสิ้นเมื่อวันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2522 นอกจากจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในองค์พระธาตุดั้งเดิมแล้วยังมีของมีค่ามากมายนับหมื่นชิ้นบรรจุและประดับไว้ในองค์พระธาตุอีกด้วย โดยเฉพาะฉัตรทองคำบนยอดพระธาตุซึ่งมีน้ำหนักมากถึง110 กิโลกรัมโบราณวัตถุรอบๆองค์พระธาตุพนมเป็นของที่มีมาแต่ครั้งสมัยศรีโคตบูรณ์ ถึงล้านช้างและสมัยอยุธยาโดยเฉพาะสมัยศรีโคตบูรณ์นั้นได้แก่หลักศิลาและเสมาหิน ซึ่งปักอยู่ตามทิศต่างๆที่เรียกกันว่า เสาอินทขิลซึ่งจะมีสัตว์ชื่ออัศมุขี อัศมุขีแปลว่าอัศะเท่ากับยักษ์ มุกเท่ากับหน้า สัตว์ที่มีรูปร่างเป็นม้ามีหน้าเป็นยักษ์